แมนครับ
ชัดเจน อันนี้ต้องเข้าใหม่ไหม
ไม่น่าไม่น่ามันจะไม่ต้อง เนี่ยนี่มันกำลังออกอากาศอยู่นี่
อืม
นี่
แต่อันนี้ YouTube ยังไม่ขึ้น
นี่มีคนเดียวก็คือ
เราเข้า YouTube เราด้วย ต้องกดอนุญาตไปก่อนนะ
มาแล้ว
อ่าจบ กดเชิญเข้าแล้วกดถ่ายทอดเราต้องเซตทุกอย่างให้เสร็จก่อน ถึงจะกดเชิญเข้าได้
ดีเลยดีเลยดีเลย
ถ่ายทอดเราต้องเซตทุกอย่างให้เสร็จก่อน ตีแล้วก็ดีเลยอย่างเงี้ย
อ่าได้แล้ว ลืมตรงนี้ ทีนี้ ต้องเป็นเครื่องที่เป็นลูกข่าย ที่ต่อออกทีวี
เราอะเอาทีวี เข้า YouTube เข้าเพลิน Variety เปิดเลย จบ
ก็คือเปิดหน้าต่างซ้อนอย่างนี้
ไม่ไม่ทีวีใช่ไหม
อ่า
ไม่ถึงทีวีอะ
ทีวีเป็น Android อยู่แล้ว
อ่าเข้าแอป YouTube
เราก็ไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้
อ่าเราก็เข้าช่องพี่หนอมเลยมันก็จะไปฉายหน้าจอที่เราดูเนี่ย
เออ
เอออย่างนั้นง่ายกว่า
อ๋อเออใช่ใช่ เพราะทีวีก็ไม่ต้องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ
ใช่เอาสัญญาณเน็ตให้มันได้เดียว
อ่า
ถ้าสัญญาณเน็ตไม่ได้เนี่ยต้องปลอดฮอตสปอตเข้า ยิงเข้าไป
เพราะฉะนั้นทีวีก็เปิดช่องพี่
YouTube เลยยิงช่องพี่หน่อมเลย
แล้วถ้าใครอยากดูก็ต้องก๊อปโค้ดเมื่อกี้ไป
ก๊อปโค้ด YouTube ไป
อ๋อก๊อปโค้ดช่อง
YouTube มัน ใช่ มันจะมีอยู่ เนี่ย แชร์
อ่า
อ่ะอ่า copy link นี่ไง
อ๋อให้เราก็ไปส่ง
พี่หน่อมก็ copy เนี้ย copy link เนี้ยส่งให้ไลน์มดมดส่งให้ไลน์ผู้ปกครอง
เออ
เพื่อให้เข้าไปได้ทุกคน
นะถ้าถ้า setup พวกนี้ยุ่งเลยนะ
นั่งงงกันพักอะ
อ่ะเข้าใจแล้วถ้างั้นนะไม่ต้องเกี่ยวเครื่องนี้แต่ว่าเครื่องนี้เป็นตัวสลับ
หลักกล้องเดียว
สลับหน้าจอเฉยๆ
อ่าเราจะเล่นอะไรเราก็มาแก้อย่างนี้
แหมเริ่มกดถ่ายทอดสดนี่เองว่ามันไม่ออก
ถือว่ากำลังรอ พี่น้องดูบริษัทอะไรเย็นไหม
เย็น
ขอตัว
ลงไปต้นข้าว สิ้นสิ้นฮะ
ไม่รู้อ่ะ
สิ้นสุดการออกอากาศ